เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ IPZ TV อีกแล้วแม่งเอ้ยมาอีกแล้วรายการนี้ รายการที่เด็กชอบดูนะรายการที่มันสนุกอ่ะโอ้โหเข้ามาดูหน่อยนะครับโอเค วันนี้ผมจะมารีวิวแอปแอปหนึ่งครับ เที่ยวให้ดูหนัง เป็นแอปที่ ดูหนังออนไลน์นะครับเป็นแอปที่ดูหนังออนไลน์นะครับ คุณมีเน็ตนะครับ คุณก็จะได้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่า นะมันจะเป็นอะไรไม่รู้อะ ยังไม่รู้เลย เป็นไง เป็นยังไง โอ้ยมัน สุดยอดอ่ะ มันสามารถดาวน์โหลดได้ด้วยอ่ะ ทำไมมันโหลดนานอย่าง โอเคครับ โอเคหาแล้ววะ เป็นไงครับ หน้าตามันข้างในก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันจะดีกว่าไหมนะครับ คนเรื่องละ โอเคครับ เป็นไงครับ โอ้โห มึงจะดูให้ตามใจเลยอ่ะ โอเคนะครับ ก็ วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็มี2ช่องทางนะครับ คือ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิป กับ ไปโหลดเอง ไปโหลดเองก็แค่คุณเข้านี่เลยครับ <laughs> เจ้านี้มันระดับ professional เลยนี่วะ โอเคนะครับ แค่คุณ พิมพ์ไปเลย ผม ขอไม่พิมพ์แล้วนะ ไม่อยากพิมพ์ เอางี้ครับถ้าคุณไปโหลดเองนะครับ คุณก็น่าจะต้องพิมพ์ไปว่า แอปดูหนัง ฟรี ไอสัตว์ 18+ ออนไลน์ รีบหนีก่อนนะครับ โอเค เป็นไงครับ อันนี้เลยครับ เว็บแรกเลยนะ เว็บแรกเลยครับ แอปดูหนังฟรีออนไลน์นะครับ แล้วเข้ามาเว็บแรกเลยนะ มึงก็จะเจอเลยอ่ะหรือ คุณมึงครับ ก็จะเจอครับ เว็บแรกเลยนะครับ โอเค แค่นี้เองอ่ะ หรือว่าจะโหลดตามลิงก์ก็ได้นะครับ มันดูหนังได้ตามสบายใจเลย มึงจะดูอะไรของคุณก็ได้ จะดูอะไรของคุณก็ได้ แล้วแต่คุณแล้วจะดูหนังอะไรครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวแอปนี้ แอปนี้ แอปนี้ แอปนี้นะครับ ช่วยๆกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คอยรับชิม เอ้ย คอยรับชิม คอยรับชม คลิปใหม่ๆได้ทุกวันนะครับ ถ้า ช่วยกัน Subscribe ด้วยนะ ช่วยหน่อย ผมขอนะครับ ก็สวัสดีครับ ลืมไปโหลดดูด้วยนะ มันอาจจะมีหนังโป๊ ก็เป็นได้